สวัสดีครับ ครับผมวันนี้ครับผมครบสิบวันแล้วนะครับ ตั๊กแตนครบสิบวันแล้วจะฟัก มากน้อยแค่ไหนครับผมครับ วันที่นะครับที่ลบนิดนึงครับ เห็นไหมครับ อ๋อขอไปครับกลับด้าน นี่ครับ มองเห็นชัดไหมครับเลขเจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมครบสิบวันพอดีครับไปดู ตั๊กแตนครับออกมาเยอะแค่ไหนนะครับผม นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม เขาจะค่อยทยอยออกแล้วครับวันที่ สิบนะครับ นี่ครับเขาจะเริ่มทยอยออกแล้วนะครับ มาดูวันที่สิบเลยครับผมมาเยอะแค่ไหนนะครับ เปิดออกมาแล้วครับ บนฝาไม่มีนะครับ ห้าสองตัวครับได้สองตัว ออกมาแค่สองตัวเองนะครับ นะครับโดดขึ้นไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่ครับตัวหนึ่งดำๆครับผมเห็นไหมครับ เขาก็ทยอยออกเรื่อยครับครับโดดออกมาแล้วครับกลับออกมาแล้วมีเพื่อนครับสองตัวครับอยู่มุมกล่องนะครับผม นะครับเนื่องจากไม่ค่อยมีแดดครับช่วงนี้เพราะว่าเป็น ช่วงพายุเข้านะครับมันไม่ค่อยมีแดดครับ มันไม่ค่อยมีแดดก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว พาไปดูนะครับว่า สิบวันได้เยอะแค่ไหนครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ออกเยอะกว่านี้ครับเมื่อวานนี้ เนื่องจากมีแดดนะครับเมื่อวานนี้ วันก่อนนั่นมีแดดครับก็เลย ออกมาหลายตัวเลยนะครับ ผมเจอแดดผมก็จะเอากล่องครับไปวางที่แดดเลยนะครับ แต่ เมื่อวานนี้ครับไม่มีแดดก็เลย ออกมาแค่สองตัวครับ แต่วันก่อนนะครับผม ออกมาเพียบเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยว จะให้ดูว่ากี่ตัวครับอันนี้หญ้าก็แห้งแล้วครับ ผมก็ให้หญ้าเยอะเกินครับแต่ว่า เขายังไม่ค่อยกินครับเพราะว่าเด็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บหญ้าเก่าทิ้งนะครับ จะได้มองเห็นตั๊กแตนชัดๆนะครับ เอาหญ้าเก่าทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ อืมเขย่านะครับเขย่า ไม่ให้เขาติดมานะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับ หนึ่งสอง สามสี่นะครับ นะครับมุมนู้นเยอะมากเลยครับ ดูใกล้ๆครับ นะครับเห็นไหมครับเต็มเลยครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบเอ็ด ข้างล่างครับตัวนี้ นะครับสิบสอง ครับ สามสิบสี่นะครับสิบห้าตัวนะครับ สิบห้าตัวครับ สิบหกทางนี้ครับข้างหลังผมนะครับ นะครับท่านผู้ชมอาจจะมองเห็นนะครับผมนี่ครับ สิบหกนะครับมุมสิบนะครับ สิบหกตัวครับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ออกเยอะมากเลยครับมีแดดนะครับ มีแดดนะครับผมเจอแดดผมเอาไปวางไว้ใต้แดดครับมัน มันจะออกเร็วมากนะครับผม นี่ครับผม เมื่อวานนี้ออกเยอะจน ดีใจมากครับออกเยอะแต่วันนี้ครับ เปิดพร้อมกับท่านผู้ชมนี่ครับนึกว่าเยอะ สองตัวครับ เนื่องจากอากาศครึ้มครับความจริงวันนี้วันที่สิบนะครับน่าจะออกเยอะกว่าวันเมื่อวานครับเปิดออก ลุ้นให้ท่านผู้ชมดู ก็ดูพร้อมกันนี่ครับเปิดออกอะไรครับมีแค่สองตัวนะครับนี่ครับหญ้าแห้งแล้วนะครับ อันนี้หญ้าผมอยู่ไกลครับนี่คือหญ้า หวานอิสราเอลครับหญ้าผมอยู่ไกลครับผมก็เอามาแช่น้ำไว้นะครับ นี่ครับ แช่น้ำไว้ให้เขากินนะครับ หญ้าผมอยู่ไกลนะครับ ก็ไม่ต้องให้กินเยอะแล้วนะครับ นี่ครับเอาใหม่ลงไปครับ นี่ครับ นี่ครับเอาใหม่ลงไปให้เขากินนะครับ นี่ครับ เอากินเลยครับนี่ นี่ครับปิดฝาปิดซิปครับ ครับ โอ้ลุ้นแทบแย่ครับนึกว่าจะหลายตัวกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานนี้เปิดมาเต็มเลยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันได้แค่สามตัวนะครับ แล้วเมื่อวานนี้เปิดออก เต็มเลยครับ แต่วันนี้เปิดออกโอ้น่าเสียดายมากครับอุตส่าห์มาส่องให้ดู นี่ได้มีสองตัวนะครับวันนี้แดดก็เริ่มออกมาแล้วครับนี่ แดดเริ่มออกมาแล้วครับนี่สายแล้วนะครับเนี่ย สามโมงแล้วนะครับสามโมงเช้าแล้วนะครับ กับสามโมงเช้าแล้วแดดเพิ่งออกนะครับ นี่แดดน้อยมากเลยนะครับ เจอแดดแล้วเราพรุ่งนี้คงจะออกเยอะกว่านี้ครับผม มันจะออกมาเยอะนะครับ แต่วันนี้น้อยมากๆเลยนะครับ ครับวัน หน้าก็มาติดตามชมด้วยกันครับว่าจะออกมาเยอะแค่ไหนครับวันนี้ก็ ขอบคุณผู้ที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ